วันนี้ดีค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ สามหลุมแรกออกไปไม่ดีอีกแล้ว <laughs> แต่ว่าหลุม 4ก็ดีค่ะ แล้วมันก็ดียาวมาเลยจริงว่าวันนี้ก็จริงค่อนข้าง handle กับอะไรหลายๆอย่างได้ดีค่ะ โดยเฉพาะแบบ mood อารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดีดีมากเลยวันนี้ค่ะ จินว่า คือก่อนแมตช์เนี้ยก็เพิ่งได้แชมป์มาแล้วก็2 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ได้ work อะไรหลาย ๆ อย่าง แก้จุดที่แก้เหล็ก เพราะว่าแมตช์ที่แล้วเหล็กจีนไม่ค่อยดี แล้วพอมาแมตช์เนี้ยมันดีขึ้นแล้วจีนก็คือแค่ถ้าเหล็กเข้าจีนก็คือมั่นใจมากขึ้นแล้วค่ะพอวันแรกสตาร์ทได้ดีมันก็ ลื่นไหลไปเรื่อย ๆ เลยอะค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่อง outcome หรือแบบพวกสกอร์ค่ะก็ไม่จินไม่ได้ worry อะไรตรงนั้นอยู่แล้ว แต่แค่ว่าแบบ วันนี้แค่จินอยากออกไปเล่นแบบให้โอกาสตัวเองให้มากที่สุดแล้วคือ ถ้าจินทำดีที่สุดแล้ว แล้วจินพอใจกับสิ่งที่จินทำทุกอย่างที่จินทำมันโอเคแล้ว ถึงจินจะไม่ชนะจินก็ไม่ได้เสียใจตรงนั้นค่ะ เพราะว่าจินรู้สึกว่าจินทำหน้าที่ใน part ของตัวเองได้ดีที่สุดแล้ว อย่างที่เคยพูดหลาย ๆ ครั้งนะคะ จินก็คือไม่ได้แข่งไทยเงี้ย จินก็คือไม่ได้แบบโฟกัสว่าโอเคจิน9มาแข่ง 9 ครั้ง จินต้องได้แชมป์กี่ครั้ง แต่คือเหมือน แชมป์ในไทย L2 มันคือเหมือนผลตอบแทนที่เราทำงานหนักในปีนี้ เพราะเป็นปีแรกของเราด้วย แต่มันก็ไม่ได้การันตีอะไรทุกอย่างว่าในอนาคตข้างหน้าจินจะประสบความสำเร็จมากไหม จะได้เล่นทัวร์ไหนหรือใหญ่อะไรขนาดไหนอะค่ะจินรู้สึกว่ามันเป็นแค่เป็นทัวร์หนึ่งที่ทำให้จีนพัฒนาตัวได้มากขึ้น และเพื่อไปสู้กับ ระดับโลก ไปสู้กับทัวร์ที่มันใหญ่ขึ้นมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปีนี้นะคะก็มือหนึ่งก็ถามว่าให้เครดิตจริงๆต้องบอกว่าทุกคนเลยอะทุกคนเป็นโค้ชผู้จัดการทีม ครอบครัวพ่อแม่คือเป็น อยู่ทุก part ทุกช่วงเวลาของจีนไม่ว่าไม่ใช่แค่วันแข่ง แต่ว่าเขาอยู่ตั้งแต่ตัดสินใจจะ turn pro หรือเปล่า ตั้งแต่แบบจีน work on ในทุกๆวันนะคะเขาก็เป็นกำลังใจให้ตลอด แล้วก็ สำหรับจีนตัวจีนเองจีนก็รู้สึกว่าปีนี้จีนก็ได้ improve อะไรขึ้นเยอะค่ะ แต่ว่ามันก็ยังมีอีกที่จีนต้อง improve อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะก็หมด แมตช์นี้นะคะ ปีนี้ก็ยังไม่มีอะไรเข้ามานะคะ ตอนนี้ก็น่าจะ work อยู่ work on กับ ระยะ drive ค่ะ ก็เห็นโค้ชบอกว่าน่าจะเพิ่มระยะ drive แล้วก็มีน่าจะจีนน่าจะเน้นไปที่ฟิตเนสด้วย เพราะว่ายิ่งไม่มีแข่งก็เป็นช่วงทำร่างกายที่ดี เพื่อเตรียมตัวไปปีหน้านะคะ แล้วก็สำหรับปีหน้าค่ะ ก็จีนอาจจะมีไปLET ค่ะ ก็คือ European Tour ก็กำลังดูอยู่ว่าจะไปตอนไหนดี แต่น่าจะไปแน่ๆค่ะปีหน้า ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะต้องขอบคุณไทยแอลนะคะสปอนเซอร์ของไทยแอลแล้วก็พี่ๆ staff แล้วก็ media ทุกคนนะคะไม่ใช่แค่แมตช์นี้แต่ว่าตลอดทั้งปีเลยเพราะว่าทุกคนแบบร่วมกันจัดงานร่วมกันทำงานออกมาได้ดีมากค่ะแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกสปอนเซอร์ของจีนนะคะที่ อยู่กับจีนแล้วเชื่อมั่นในตัวจีนมาตลอดแล้วก็อย่างที่สำคัญนะคะขอบคุณครอบครัวผู้จัดการโค้ชทีม NJK แล้วก็พี่ๆเพื่อนๆโปรทุกคนนะคะแล้วก็แฟนๆด้วยค่ะที่อยู่กับจีนในทุกๆย่างก้าวไม่ว่าจะตีดีหรือตีไม่ดีทุกคนก็ยังคอยให้กำลังใจอยู่เสมอค่ะก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราอีกต่อไปนะคะปีหน้าเราก็จะมีน่าจะได้ไปเล่นในต่างประเทศกันมากขึ้นนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทั้งจีนแล้วก็โปรสาวไทยทุกคนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
อืม